สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ อี พี นี้ก็จะเป็นคลิปของเรานะคะ เนื่องจากเป็นเดือนเกิดของคุณเราก็เลยต้องมาอัพของคุณก่อนนะ ทีนี้เรื่องงานนะคะ อ่า บางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานด้วยได้นะ เอ่อ โดยเฉพาะในเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีนะคะ การเป็นจุดสนใจมากเกินไปก็อาจจะโดนใส่ร้ายป้ายสีหรือถูกริษยาได้นะคะ ทำลายเครดิต ขโมยเครดิตเรื่องงาน หรือไม่ก็ เอ่อ พอเราต้องการเครื่องมือหรือการช่วยเหลืออะไรบางอย่างอะไรเงี้ย เขาจะไม่ค่อยช่วยเรานะคะ เขาจะปล่อยให้เราทำคนเดียว เขาจะปล่อยให้เราแบบเคว้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะ แต่อาศัยในเรื่องของความอดทนนะคะ ผลลัพธ์นะ ว่าแลกไปแล้วมันได้อะไรนะ บางทีเราอย่าเอาตัวเองไปรูปกระเบื้องเนาะ ก็ช่างแม่งช่างมันนะคะ เดี๋ยวฟูกระเจ็ดเหรียญนะคะ ก็มองโลกในแง่ดีถือว่าเป็นประสบการณ์ไปว่าโอเคคือ เอ่อ ถ้าเรา อยู่ในสังคมนี้เราอาจจะต้องวางตัวยังไงนะคะ ให้มองเป็นในเรื่องของ บทเรียนเนาะ ประสบการณ์ เราทำอะไรไม่ได้ค่ะ มันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าไง มันเป็นปัจจัยที่ควบคุมยากเนาะนะคะ บางท่านนะ เรื่องงานเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลงนะคะ จากที่เคยเป็นมาแล้วก็อาจจะโดนกล่าวหาในเรื่องของเครดิตที่ไม่ค่อยดีนะ สร้างชื่อเสียงที่ไม่ดีให้เราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาลดทอนนะ ในเรื่องของผลงานนะคะ อาชีพชื่อเสียงเรานะ ก็บางท่านเนี่ยอาจจะตกงานกระทันหันนะคะ เอ่อ โดนกลั่นแกล้งก็ว่าได้ ช่วงเวลาที่ยากลำบาก มันสอนให้เราต้อง กล้าทำสิ่งใหม่ๆ ออกจากคอมฟอร์ตโซนนะคะ ลองทำอะไรในแบบที่เราไม่เคยลองทำ อืม นะ มีโอกาสได้เริ่มต้นงานที่ใหม่ค่ะ ถ้าหากว่ามองโอกาสใหม่ๆอยู่ แต่อาจจะต้อง เป็นลักษณะของงานที่แหกกฎฉีกกฎไปเลยนะคะ เช่นสมมติคุณเป็นสจ๊วตเงี้ยเนาะ เออ คุณอาจจะออกมา ทำ เอ่อ ร้านชาบูอะไรเงี้ย ธุรกิจส่วนตัวไปเลยก็ได้นะคะ ก็อาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆใน อี พี นี้เนาะนะคะ เอ่อ ส่วนใครนะคะที่มีความรู้สึกว่า เอ่อ อยู่ อยู่ที่ปัจจุบันแล้วมันไม่โอเค คุณก็มองหา เอ่อ งานเสริมงานที่เพิ่ม value ของตัวเองก็ได้นะคะ อี พี นี้เขาเหมือนอยากให้คุณได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในชีวิตดูอะไรเงี้ย ว่าเออมัน จะเหมาะกับเราไหม เราทำได้หรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะ ทีนี้เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเนี่ยหาเงินเก่งมากนะคะ อาจจะได้การอุปถัมภ์ลับๆนะคะ ได้จากโชค การเสี่ยงโชคนะคะ การเจรจาการสื่อสาร การขาย การเป็นนักขายที่เก่งมากๆ ยิ่งแอคทีฟ ยิ่งเดินทางอะไรเงี้ย นะ เงินจะเข้ามาเยอะสุดๆไปเลย แต่ถามว่าหาเงินเก่งใช้เงินเก่งไหม ใช่ <laughs> ใช่นะคะเอ่อแต่ว่าการเงินกระแสเงินสดมันดีอะค่ะ manifest ในเรื่องของวัตถุนะคะ เช่น อยากได้กระเป๋าใบนั้น อยากได้บ้านหลังนี้ อยากได้รถคันนี้อะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าเอ่อกินหรูอยู่สบายเลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องเงินนะคะ อ่ะไปต่อกันใน part ของความรักจ้า มาค่ะ ต่อกันใน part ของความรักนะคะ ความรักเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าเราจะดันเจอความสัมพันธ์ที่มันแบบรักเขาข้างเดียว เอ่อ โดนหลอก ความสัมพันธ์รักซ้อนนะคะ มันมีอุปสรรคความแตกต่าง ความยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยเข้ามามากมาย เอาพูดง่ายๆนะคะ ต่อให้มันมีคนคุยเข้ามาแล้วเราต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ย คือมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ใช่ตัวจริง เออ นะ ถามว่าคุยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยได้ไหม มีโอกาสพัฒนาไหมไม่มีนะคะ พอไพ่ขึ้นเป็น Hangman กับแปดถ้วยแล้วก็เป็น Struggle นะคะ มันยากค่ะในเรื่องของการพัฒนา เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะไม่ขายฝันว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นไม่นะคะ มันเป็นเอ่ออะไรที่ไม่มีสถานะ แล้วก็ใครหนึ่งคนในที่นี้ก็พยายามจะบีบให้ฝ่ายไปตั้งนานแล้ว แต่ว่า เราแค่ไม่ไป จริงๆคือคุณมีตัวเลือกนะคะ เลือกจะจบก็ได้เนาะ จบกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็เดินออกมาเลือกคนใหม่หรือว่าอาจจะเลือก A กับ B ก็ได้ คืออันนี้แล้วแต่เคสนะคะ แต่ว่า เอ่อช้าๆได้พาเล่มงามได้พาเล่มงามน่าจะดีที่สุดนะคะสำหรับกรกฎ แต่ว่าเอ่อมันยังไม่ได้เป็นหลักที่หน่องเชียร์ให้แบบว่าเออเลือกเลยตัดสินใจเลยยังไม่ต้องนะคะ เพราะว่ามันไพ่ดอนขึ้นมาด้วยแสดงว่า คือดันทุลังมาตั้งนานแล้วนะคะ ต้องพักพักก่อนนะคะ แล้วก็เปิดตาเปิดใจคือมองตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าหมอดูเตือนหรือเพื่อนเตือนอะไรเงี้ยคือเขาหวังดีกันหมดไม่มีใครหวังร้ายกับเรานะคะ อืม คนที่เป็นหมอดูแล้วไปพูดในเชิงนั้นอะมันแย่นะเออ ซึ่งถ้าเราคิดไปว่าเขากันซีนให้เราไม่ต้องมีความสุขอะไรเงี้ยไม่หรอกค่ะ มันไม่มีใครทำแบบนั้น อืม โดยเฉพาะที่เป็นหมอดูนะคะน้องพูดตรงๆแบบนี้น้องก็ไม่ได้กันซีนให้เราแบบไม่มีความสุขหรอก แต่ว่าไพ่มันแย่จริงๆนะคะ เป็นไพ่ The Lover Devil สิบดาบนะคะ Chariot แปดดาบ Hangman นะคะ เป็นไม่ได้ก็คือ ช่วงเวลาเนี้ยก็ใช้ในเรื่องของเสน่ห์ในการทำงานทำมาหากินไปก่อนนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีแรงดึงดูดกันทางกายอะไรเงี้ย แต่ก็ยังประสบในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงซ้อนอยู่ดีนะคะ ก็เป็นรักเราสองสามคนหรือไม่ก็เป็นพวกที่แบบเออโสดไม่จริงแล้วเข้ามาพัวพันกับเรานะคะ ค่อนข้างที่จะ toxic นะคะ เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าหลอกโกหกหลอกลวงดันทุลัง อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ ทีนี้คำแนะนำจากไพ่แล้วเขาเขาก็บอกว่าเออจริงๆแล้วคือคุณสามารถปล่อยให้สิ่งที่เกิดขึ้นอะผ่านไปได้เลยไม่ต้อง control อะไรแล้วนะคะ เพราะว่า เรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วจบลงได้ มันเป็นธรรมชาติเอออะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องไปฝืน ถ้าสมมุติว่ามันมีวันหนึ่งที่บอกเฮ้ยแบบพี่หน่องผมไม่ไหวแล้ว ผมจะจบละ ผมจะพอแหละ ทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องถามว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ คือไพ่สู่ขิตมากนะคะ ไม่ไม่มีทางที่จะแนะนำให้ไปต่อนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลานะ เคยมีกรณีแบบนี้เหมือนกันหน่องเตือนเขาเมื่อเมื่อประมาณสองปีที่แล้วหน่องพูดว่ามันเหนื่อยนะ จะไปต่อหรออะไรเงี้ยเออนะคะ ก็ก็คือไปต่อกันจริงๆ แต่ถามว่ามัน happy ไหมมันก็ไม่ happy นะคะ บางบางคู่บางคนนะคะ คือเราอะบอกเขาได้ว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเขาสองคนมีวิบากกรรมร่วมกันมา หรือว่ามีเวลาที่ยังต้องชดใช้กรรมด้วยกันอะไรเงี้ย คือมันก็ตัดกันไม่ได้นะคะ อันนั้นก็อนาจใจเพราะว่าเห็นความจริงแล้วมัน เนาะเราก็เห็นใจลูกค้าแล้วเนาะถูกไหมเราคุยกันนะ เออ เราก็ต้องรู้แน่ๆว่าเออคนนี้แม่งชีวิตจะต้องไปในทิศทางไหนเราก็สงสารถูกไหมคะ แต่ในเมื่อ มันเห็นแล้วมันก็ต้องรับให้ได้นะคะ คือพูดถึงแบบเออเราเห็นความจริงแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้มันฝืนไม่ได้จริงๆ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ก็ก็คือต้องทำความเข้าใจเท่านั้นเองนะคะ ประมาณนี้คนโสดนะ เลือกเอาจะใช้ชีวิตแบบใดนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือเห็นแล้วแหละว่ามันจะมีการตัดสินใจเลือกเร็วๆนี้นะคะ แค่เปิดหูเปิดตาเปิดใจอ่ะไปต่อกันใน part ของคนคุยค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ คนคุยนะคะ คนคุยลัคนาราศีกรกฎนะคะ เห็นว่าใน อี พี เนี้ยใครหนึ่งคนในที่นี้จะค่อนข้างที่จะรักแล้วก็ชอบอีกฝ่ายมาก น่าจะเป็น long distance relationship ปะ มันมีการ เห็นแก่ตัวกันด้วยอ่ะพูดแบบนี้นะคะ มีการเดินทางนะคะ มีไพ่ของการสื่อสาร มีไพ่ของการไม่เปิดใจ มีไพ่ของการที่เรารักความโสด เรายังไม่ได้อยากที่จะปล่อย connection นี้ไป แต่ถามว่าอยากจะพัฒนาไปเป็นแฟนไหมก็ไม่นะคะ อืม ใครหนึ่งคนนี้ที่เนี้ยเสียสละความเป็นตัวเองอะให้กับอีกฝ่ายเยอะมากๆเลยอะค่ะ อืม เพราะว่ามันชอบ มันชอบแบบ ชอบแบบ ชอบแบบทั้งรักทั้งหลงทั้งแบบโหแบบคนนี้คือแบบ ที่สุดอะเป็น number one ของเราเลยเราให้เขาขึ้นหิ้งเลยอะ เออ แต่ถามว่ามันพัฒนาไปมากกว่านี้ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าใครหนึ่งคนนี้ที่เนี้ยเหนื่อยกับ connection นี้มาก เอาตรงๆคือความสัมพันธ์นี้ toxic นะคะ อืม toxic อืม ใครหนึ่งคนนี้ที่นี้พยายาม control ความสัมพันธ์นี้มากเกินไป แล้วก็มีความต่างกันเยอะ แต่ถามว่าจะหาคนดีๆแบบเนี้ย ตรงสเปคเราอะไรเงี้ย ชอบมากๆอะไรเงี้ย ก็ก็ยากนะคะ แต่ถามว่าเขาพร้อมที่จะ commit ไหมก็ไม่ เขาไม่อยากคบกับเราเป็นไพ่เก้าเหรียญกับสี่เหรียญแต่เขาอยากมีคุณเอาไว้อะไรเงี้ย เพื่อแบบว่า เออ อันนี้เป็นเด็กฉันนะเอ้ย อันนี้คือแบบเป็นเด็กกูนะอ่ะ feel นี้นะคะ <laughs> ซึ่งแนวโน้มในอนาคตนี้ก็คือแน่นอนมากชัดเจนสุดๆนะคะ ว่าเออ คือฉันไม่ทนแล้วนะ มันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายเหมือนเป็น feel ว่าคือ เรามีโมโหอะค่ะ เราใช้อารมณ์แหละ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วคือต่อไปไปกันต่อแบบนี้คือน่าจะแย่แล้ว แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการ ได้เจอคนใหม่ๆด้วยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ work ในเรื่องของการที่เราจะอดทนไปกันต่อ เพราะว่าจะให้ฉัน take action เดียวฝ่ายเดียวมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ให้ฉันรอแล้วได้อะไรอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือเป็นการจบกันแบบกระทันหันน่ะ มันเหมือนมีอารมณ์มันมี อะไรปะทะกันก่อนนะคะ แล้วก็จบเลย เพราะว่าอดทนมาเนิ่นนาน มันไม่ได้มีอะไรขึ้นนะ เกิดขึ้นนะ มันมีแต่คำว่า ฉันเก็บเธอไว้ในสต็อก เธอเก็บฉันไว้ในสต็อก คือมันก็แค่นี้นะคะ ต่างคนต่างเป็นสต็อกของกันและกันก็ได้นะ ทีนี้เอ่อด้วยความที่มันไปต่อไม่ไหวจริงๆนะคะ แล้วก็ระหองระแหงคงมีการเลิกลา คำแนะนำคือแบบว่าโปเชมากนะคะ ก็บอกให้เรา ออกจากจุดจุดนี้เพื่อไปเริ่มต้นใหม่นะคะ เอออย่าปฏิเสธในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเลยว่า มันมาแล้วนะคะ แล้วเราไม่สามารถฝืนได้จริงๆประมาณนี้นะคะ มันอาจจะสดใสแล้วก็มีความสุขมากกว่านี้อืม ประมาณนั้นแหละ ตอนนี้หน่องก็เห็นเออหลายๆคนก็ไปทำ TikTok กันเยอะมากเลยนะคะ หมอดูใน YouTube หน่องเองก็ไปได้เกือบปีแล้วเนาะนะคะ ก็ตามไปดูในนั้นกันได้ แต่หน่องไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์เล็กๆเนาะ นะคะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันใน part ของ คน มีคู่ค่ะ มาค่ะ คนมีคู่ลัคนาราศีกรกฎนะคะ เออเหนื่อยค่ะระหองระแหงกันหนักมากๆ แต่ว่าพยายามที่จะคืนดีฮิวใจนะคะ เพราะว่าอยากรักษาความเป็นครอบครัวนะ อยากเริ่มต้นกันใหม่กับคนคนนี้ จะให้เชื่อหมอดูแล้วก็บอกว่าให้เลิกกันก็ทำไม่ได้มาตัดกันไม่ขาดนะคะ บางคู่บางกรณีคือมันแต่งงานกันแล้ว มันมีคำว่าครอบครัวนะคะ พ่อแม่ลูก ฉันและเธอ อนาคตร่วมกันอะไรประมาณนี้ แต่พอเวลาเราเจอเรื่องอะไรช็อกๆอะค่ะ มันจะเหมือนนักมวยที่มึนหมัดอะนะ คือคุณมีอาการสับสนอยู่อย่างนึงนะคะ เพราะว่า ในความสัมพันธ์นี้มันเป็นในลักษณะของการที่เราโดนใครหนึ่งคนในที่นี้นะคะหักหลังทรยศนะคะ หลอกลวงโกหกนะคะ แต่เราแบบอยากไปต่อไง เพราะเราอะ ตัดเขาไม่ได้ มันมีคำว่าครอบครัวอยู่ในนี้ พยายามจับตาดูค่ะว่าเขาทำอะไรนะ เขาไปมีอะไรกับใคร เขากับคนไหน something wrong อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้นว่าเจ็ดไม้เท้านะคะ ต่อให้พยายามจะ หาเท่าไหร่เนี่ย ใครปิดยังไงมันก็ปิดไม่มิดอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ของการที่เอ่อความลับถูกเปิดเผยนะคะ ก็เจ็บ เจ็บมากๆนะคะ เหนื่อยเลยไม่รู้จะไปทางไหนต่อดี แต่ก็ เลือกนะคะ เส้นทางของการที่ไปต่อด้วยกันจะดีกว่า เพราะมันมีคำว่ารักนะคะ แล้วยังตัดไม่ได้นะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากเพราะว่ามันมีความระแวงนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีการถูกแย่งชิงนะคะ เกิดขึ้นด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงซ้อนก็อาจจะยังไม่จบ แต่ว่าเราแค่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเท่านั้นเองนะคะ ก็ยังตัดสินใจที่จะตัดเขาไม่ได้ ยังไปกันต่อ ทีนี้แนวโน้มในอนาคตเนี่ยใครหนึ่งคนในที่นี้เริ่มมีอาการรักตัวเองมากขึ้นหรือว่า เอ่อเห็นแก่ตัวมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะมีการพัฒนาการปรับปรุงการเอ่อทำหลาย ๆ อย่างให้ connection นี้มันดีขึ้นเนาะนะคะ แต่ก็เลี่ยงไม่ได้เลยว่าการรักตัวเองนั้นมันไม่ทำให้ใครเจ็บเลยนะคะ แต่การเห็นแก่ตัวเนี่ยแหละ อันนี้คือแบบเจ็บสุดเจ็บเจ็บแบบสัสๆ ถูกไหมคะ ทีนี้ ก็มีอาการเหนื่อยนะคะ หรือบางท่านเนี่ยมันอาจจะห่างกันด้วยนะคะ ก็จะมีการเดินทางไปไปมาๆก็ยังรับบทเป็นตัวจริง ของสังคมนะคะ ตัวจริงของในชีวิตกันและกันนะคะ แต่ว่า ในเรื่องของการที่เราจะแบบไปทุ่มเทใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผิดหวังเนาะนะคะ ก็เลยหันกลับมารักตัวเองเนี่ย แล้วก็ยังใช้คำว่า เออ in relationship แต่ว่า ลึกๆแล้วก็คือขอ selfish หน่อย เออ นะ ไม่ปล่อยฉันยังรั้งฉันอยู่ก็ไม่เป็นไร แต่ฉันขอแบบรักตัวเองรักกันเนาะแล้วก็รักลูกอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้คำแนะนำเขาบอกว่าเออให้เราเห็นแก่ความรู้สึกนะคะ sincere กับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะว่า ฉันเจ็บฉันทนไม่ได้ ฉันรับไม่ได้ ฉันไม่โอเค ฉันอยากเลิกฉันอะไรอย่างเงี้ยเออให้ให้ sincere กับตัวเองเขาไว้ว่าเรารู้สึกอย่างไรนะคะ อืม หน่องมองว่าการให้อภัยมันก็ไปกัน มันก็เกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์นี้แต่ว่าเราก็ต้อง เอ่อเช็คตัวเองด้วยว่าเราแบบ โอเคจริงๆไหมในเรื่องของ ความสุขที่เกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้นเองนะ ก็เอาความรู้สึกตัวเองมาก่อนละกัน ถ้าเรารู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพูดง่ายๆเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจนะคะ เลิกลานะ ตัดไม่ได้ก็ลองไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเอ่อนับถือดูนะคะ ท่านอาจจะช่วย ท่านอาจจะเมตตาสงสารปราณีเราอะไรประมาณนี้ นะคะ แต่บางคู่บางกรณีมัน <laughs> มีเวรมีกรรมผูกกันมาเนาะมันก็ตัดกันยากนะคะ แต่ก็ลองทำดูก่อนก็ได้ไม่เสียหายเรื่องพวกนี้นะคะ ถ้าได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีน้องเป็นนักทดลองไงนะคะน้องก็เลยจะไม่ค่อยให้ลูกค้าแบบเออกลัวกลัวอะไร มีปัญหาก็ให้มันแก้กันไปหนึ่งสองสามสี่อันไหนแก้ได้แก้ อันไหนยังแก้ไม่ได้เอาวางไว้ก่อนนะคะ แต่ทุกปัญหามันมีทางออกเสมอ ทรงทรงนี้นะคะกรกฎ วันนี้ energy ดีค่ะ ค่อนข้างมาเต็มเพราะว่าเออไปเติมไก่มานะคะ <laughs> ช่วงนี้ติดไก่นะคะ แบบไก่แจ้นะคะ น้องไก่แจ้เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ น่ารักมากๆ <laughs> ก็จะ happy นิดหนึ่งนะคะ energy ดีอ่ะไปแล้วนะคะ ดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาแล้วกันเนาะนะคะไลน์แอดก็อยู่ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง แล้วก็เจอกันใน TikTok หรือ ไอ จี ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ แต่ว่า ดี เอ็ม มันไม่ค่อยขึ้นเนาะ ดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์แอดมาแล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย